เจอผู้ชายที่มีความแบบเปย์รุนแรง อย่างเช่น เราทำมือถือตกหรือเราอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้เงินฟาดเรา ไม่ใช้โซ่แส้กุญแจมือแต่ใช้เงินฟาด
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้คือแบบตอนนั้นคือตอนเข้าปีหนึ่งจุฬา
ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะ พอฉันแก่ฉันก็อยากได้ผู้ชายแบบนี้นะ
มันไม่ได้
กูไม่ได้ต้องการโซ่แส้กูอยากได้เงินแบบฟาดหน้ามันเลย
ตอนเด็กๆอ่ะมันไม่รู้ไงหรือเราไม่ได้อยากได้ไงตอนโตแบบมึงเอาเงินมาอีกมาฟาดกู
ใช่ไหมณตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
คือตอนนั้นน่ะแอปอันนี้คือเป็นคนที่แอปคุยด้วยแล้วแบบรู้สึกว่าไม่เป็นตัวเองที่สุดในชีวิต
ค่ะ
คือเห็นอย่างเงี้ยคือผู้ชายคนอื่นแบบจะเป็นแบบ
วันนี้ฉันจะกินอันนี้ฉันจะทำอันนี้
คือเป็นคนที่แบบแน่วแน่แน่วแน่แน่วแน่
เออ แน่วแน่แน่วแน่
แน่วแน่กับตัวเองมากเจอคนนี้คือเป็นแบบ ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลยค่ะคือเป็นแบบเป็นหงิมเป็นแบบคือเขาก็จะเป็นผู้ชายมั่นๆที่แบบขับรถซิ่ง
เอ้ย
มาจอดหน้าคณะแล้วก็แบบเปิดแบบตะโกนแบบน้องแอร์ครับพี่มารับแล้วนะครับหน้าคณะแล้วเราก็ เลยพาไปดูหนังพี่ตึ๊ดๆมารับแล้วครับอย่างนี้เลยแต่ระหว่างทางก็มีแบบมันก็โหดร้ายอยู่
อ่า
อย่างเช่นนั่งเรียนอยู่โทรศัพท์เข้ามาบอกว่า
เออ
มีดอกไม้มาส่งครับลงมารับหน่อยแอร์เดินไปถึงกล่องแล้วเขาอะรอให้แอร์ถึงกล่องตรงเขาหยิบออกมาแล้วค่อยให้
เออ
ซึ่งข้างในนั้นอะมันเป็นหลายๆดอกจากชื่อเดียวกันหมดเลย
ซึ่งเธอไปเห็นพอดี
ฉันเห็นไงแล้วเขาก็คงเวียนส่งอยู่ในจุฬานึกออกแม่แล้ว
อ่า
แล้วเขาก็โทรกลับมาบอกว่าเป็นไงแบบได้ดอกไม้พี่ยังแล้วก็แบบ
เออ
หงิมหงิมได้แล้วค่ะน่ารักมากเลย
เออ
ชอบไหมชอบไหมแบบชอบแต่แบบดอกอื่นของใครหรอ
เออ
ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเอาดิ
เฮ้ย
ปุ๊บ
พลิกเกมอันนี้เขาเรียกว่าพลิกเกม
ก็มีไปว่ายน้ำไอ้โทรศัพท์สมัยนั้นแบล็คเบอร์รี่เพิ่งออกมาเขาก็ชวนไปว่ายน้ำไปว่ายน้ำเสร็จปุ๊บเหมือนเราก็วางโทรศัพท์ไว้ข้างบนหมอนไอ้ผ้าเช็ดตัวจะขึ้นจากน้ำเขาก็แบบเดี๋ยวพี่บีบผ้าเช็ดตัวให้นะพอเขาก็หยิบผ้าเช็ดตัวใช่แล้วโทรศัพท์ก็เด้งตกน้ำไป
โอ้ อ่าอ่าอ่า แล้วเขาไม่ได้ดู เออ
ก็โดดลงไปเอามันก็พังแล้วเราเพิ่งซื้อมาเราก็แบบ
เขาโดดลงไปเก็บให้เรา
เขาโดดมาเก็บให้เรา
เก๋
แล้วสักพักเขาก็เหมือนมาเป่าเอาไดมาเป่าคือตอนนั้นยังคิดไม่ได้ต้องเอาไปใส่ในข้าวสาร
เออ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  อ่ะ
เอาไดมาเป่ารูปมันพังว่าไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูซื้อใหม่ก็ได้เดี๋ยวซื้อใหม่ไม่เป็นไร เอาตังไปเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวเอาตังค์ให้บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็นอุบัติเหตุ
เออ
เอาไปสิเอาไปสิเอาตังค์เคลี้ยงเป็นปึ่งนึงอะเคลี้ยงใส่หน้า
โอ้ยชอบ
ตอนนั้นเราก็แบบร้องไห้แล้วก็แบบ
แต่ณตอนนั้นเราว่ามันก็คงไม่ใช่ feel อะ
มันไม่ใช่ feel มันไม่ใช่ feel เลย
คือถ้าจะซื้อให้อ่ะก็คือไปซื้อมาเลย
ตอนนั้นใช่ก็คือเอาตังค์ปาใส่
อันนี้มันดูแบบ
ใช่ก็คือตอนนั้น
เป็นอะไร
ใช่เป็นอะไร
เป็นอะไร เป็นอะไร
เขาร้ายกับเราขนาดนี้ทำไมเราถึงแบบยัง
ไม่รู้ยอมทุกอย่าง
หมายความว่าปาเราแล้วเราก็ร้องไห้
ร้องไห้แล้วเราก็ค่อยเก็บ เงิน
เก็บเงินเก็บเงิน
ทีละแบงค์พันทีละใบขึ้นมาแล้วก็
แล้วบอกแล้วก็หงิมเหมือนเดิม
หยิบมันก็ค่ะไป
แล้วมันไปจบตรงไหนน่ะ
คือเราร้องไห้อยู่หนักมากเพื่อเตือนทุกคนว่าแบบมึงไหวหรอ
อืม
มึงโหดนะเว้ยมันมีเรื่องอื่นอีกเยอะมหาศาลมากๆเลย
หรอ
แล้วก็ว่าอุ้ยเราชอบคือมันไม่เคยเจออะไรแบบนี้ไง
มันตื่นเต้น
คนอื่นคนดีๆเข้ามาพ่อของลูกอย่างเงี้ยเข้ามาแบบไม่เอาเบื่ออย่างเงี้ย
เออเออ
อะไรพอเราอะไรที่มันแบบได้มันยากๆอะแบบอย่างเงี้ยท้าทายอุ้ยเอาฉันได้สุดท้าย
ท้าทาย